ดวงรายวันวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม วันนี้สมองแล่น ความคิดฉับไว เป็นวันแห่งการสื่อสารและข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งกลางวันและกลางคืน คุณจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การติดต่อเจรจาธุรกิจเป็นไปอย่างชาญฉลาด มีไหวพริบในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันได้ดีเยี่ยม เหมาะกับการวางแผนกลยุทธ์ หรือการทำธุรกรรมเอกสารสัญญา การงาน ใครทำงานด้านเอกสาร บัญชี การสอนหรือการค้าขาย วันนี้จะรุ่งเรืองมาก คุณจะจับจุดลูกค้าได้เก่ง ปิดการขายได้ง่าย มีโอกาสได้เดินทางระยะใกล้ๆ เพื่อติดต่องาน การนำเสนองานจะผ่านฉลุย เพราะข้อมูลที่แน่นปึก แต่ให้ระวังเรื่องความลับรั่วไหล หรือการนินทาในที่ทำงาน อย่าไว้ใจใครมากเกินไป การเงิน หมุนเงินเก่ง เป็นนักจับแพะชนแกะชั้นยอด มีรายได้เข้ามาหลายทาง ทั้งงานราษฎร์งานหลวง การค้าขายออนไลน์ได้กำไรงาม ระวังเรื่องการถูกหลอกทางออนไลน์ หรือข้อความ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงต้องตรวจสอบให้ดี ความรัก คนโสด มีเกณฑ์คุยกับคนอายุน้อยกว่า หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จัก เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่ค่อยๆพัฒนา พูดคุยกันถูกคอ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่น ปรึกษาหารือกันได้ทุกเรื่อง คู่รักจะเป็นคู่คิดที่ดี ช่วยแก้ปัญหาให้กันและกัน แต่อย่าพูดโกหกเด็ดขาด เพราะจะถูกจับได้ทันที สุขภาพ ระวังเรื่องช่องปาก ฟัน ปวดเหงือก หรืออาการเจ็บคอ เสียงแหบ เนื่องจากการใช้เสียงเยอะ ระบบขับถ่ายอาจมีปัญหาเล็กน้อย ท้องอืด ท้องเฟ้อ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวัง คำพูดที่ไม่ได้กลั่นกรองอาจกลายเป็นนายเรา ภัยจากการสื่อสารที่ผิดพลาด และระวังเอกสารสัญญาที่เงื่อนไขซ่อนเร้น คำแนะนำและแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ตรวจทานอีเมลและเอกสารก่อนส่งทุกครั้ง การเงิน ศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนอย่าเชื่อข่าวลือ ความรัก ซื่อสัตย์ จริงใจ พูดตรงไปตรงมา การแก้เคล็ด ทำบุญถวายหนังสือเรียน เครื่องเขียน หรือบริจาคเงินให้โรงเรียนธุรกันดาร สรุปวันพุธ ข้อดีข้อเด่น ฉลาด เจรจาดี ปรับตัวเก่ง ทันคน ข้อด้อย เล่ห์เหลี่ยมเยอะ ระวังคนมองไม่ดี พูดมากเจ็บคอ สิ่งที่ควรทำ เรียนคอร์สออนไลน์ ค้าขาย เซ็นสัญญา สิ่งที่ไม่ควรทำ นินทาเจ้านาย โกหกแฟน ค้ำประกันใคร เลขนำโชค สี่ สอง สิบเจ็ด เลขเสี่ยงโชค สี่ สอง สอง สี่ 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 การทำบุญ ถวายสังฆทานยา หรือปล่อยปลาไหล